บริษัทอี้หาง ผู้พัฒนาอี้หาง EH216S เครื่องบินไฟฟ้าไร้คนขับระบุว่า โรงงานในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีนกำลังผลิตเครื่องบินไฟฟ้าจำนวนมาก และมีแผนจะเปิดตัวบริการแท็กซี่บินได้ในปลายปีนี้ด้วย เครื่องบินรุ่นนี้รองรับผู้โดยสาร 2 คนโดยไม่ต้องใช้นักบิน สามารถนำไปใช้ในภารกิจต่างๆ อย่างการขนส่งผู้โดยสาร ทัวร์ทางอากาศ การขนส่งทางอากาศ และการช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉิน หลังจากได้รับการอนุมัติจากสำนักงานการบินพลเรือนของจีน เมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมา บริษัทเริ่มเดินหน้าผลิตเครื่องบินที่โรงงานในเมืองหยุนฟู มณฑลกวางตุ้ง โดยตั้งเป้าจะผลิตเครื่องบิน 600 ลำต่อปี นับเป็นครั้งแรกที่สำนักงานการบินพลเรือนของจีนออกใบรับรองการผลิตเครื่องบินไร้คนขับ โดยเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาให้มีคุณสมบัติต่างๆ เช่นการส่งสัญญาณวิดีโอความละเอียดสูงพิเศษ และความสามารถในการกำหนดตำแหน่งที่แม่นยำ นอกจากนี้บริษัทอี้หางวางแผนจะพัฒนาแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง ที่จะช่วยลดเวลาในการชาร์จให้เหลือเพียง 5-10 นาที